ว้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเปิดกล่องเครื่องบินกันครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเครื่องบินอะไรรู้ครับเครื่องบินแอร์เอเชียนั่นเองนะครับ นี่มันเขียนคำย่อมานะครับ แอร์เอเชียนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ก็ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ฟึบเรียบร้อยเปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูครับมันบินขึ้นแล้ว โอ้เฮ้ย มันมีแบบบินแบบนี้ด้วยนะ แล้วมันก็ลงนะครับลง ดูตัวอื่นบ้างครับ แล้วก็บินวิ่งชนถอยไป ตัวนี้ก็เรียกว่าเจ้าคิงคองนะครับคิงคอง ตัวต่อไปก็คือเจ้าวัว โอ้ยดูครับเครื่องบินหมุนเครื่องบินหมุน จักรยานยกล้อจักรยานยกล้อ ม้า ไก่ตีกอง ไก่ตีกองและบิดกระต่ายกระต่ายกระโดด I mean, it's time buffalo. โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย